สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันรามิราเคิลนะคะนักพยากรณ์สายเฮฮานะนักพยากรณ์สายคิดบวกนะคะอืมอย่ากัดซี แต่แอบทำร้ายอาจารย์หนูยิ้มนะคะเออนักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะเออมากันนะอีกสักคลิปหนึ่งนะอันนี้เป็น pick a card นะเออเล่นกันขำๆสนุกสนุกนะคุณอย่าไปซีเรียสจริงจังเนาะเออในหัวข้อที่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ย คุณกับเขานะไปอาเซเดเฮกันแล้วเนี่ย เขา เรียกคุณว่าอะไรเนาะ อืมคลิปนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงเท่านั้นนะ เออคนที่เพิ่งไปมีอะไรกับเขาหรือว่ามีอะไรกับเขานานแล้วและยกตัวอย่างเช่นเพื่อนที่ออฟฟิศเนาะถาม เขาว่า สถานะความสัมพันธ์หรือว่าตัวเขาเนี่ย กับตัวคุณเนี่ย เรียกว่าอะไรเนาะเออ อ่ะเลือกนะคุณกด pause นะคะแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้นเนาะแล้วก็มันจะมีกองที่หนึ่งเนาะ สองสาม สี่ ห้า หกอือหือให้เลือกถึงหกใบเลยนะ มาดูกันว่าหลังจากที่คุณอาเซเดเฮกับเขาแล้ว เขา เรียกตัวคุณกับคนอื่นว่าอย่างไรอ่าใครเลือกใบแรก อ่าราชินีเหรียญ อืมเขาเรียกคุณด้วยความภาคภูมิใจนะว่าเป็นคุณแฟนเนาะเออเขาบอกกับสังคมผู้คนรอบข้างเพื่อนที่ออฟฟิศเพื่อนที่เออสมัยเรียนปริญญาตรีปริญญาโทหรือเพื่อนที่ community เดียวกันเนาะเขาบอกว่าคุณเป็นคุณแฟนคนสวยเนาะเออบอกด้วยความภาคภูมิใจเนาะ อ่ะมาใครเลือกใบที่สอง อ่าใบที่สองนะ โอ้ เขาบอกว่าเขาโสดนะ เขาไม่ได้พูดถึงตัวคุณนะคะ เออแสดงว่าหนึ่งตัวเขาเองไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดนะคะสองตัวคุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเขาก็เลยไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเปิดสถานะกับตัวคุณนะคะเอามาอันที่สามนะ โอ้ยสิบเหรียญ เขาเรียกคุณว่าภรรยา ที่บ้านเนาะ โอ้โหคุณแม่ของคุณลูกโอ้โหกรี๊ดดังหนักมากใครเลือกใบที่สามไม่ต้องบรรยายยาวเนาะเออคุณรู้อยู่แล้วต่อไปใบที่สี่นะ โอ้ย เจ็ดถ้วยทางเลือก เขาบอกกับเพื่อนของเขาว่า คุณเป็นคนที่เขาสามารถเรียกว่าคุยได้เรื่อยๆ เนาะ เป็นแค่คนคุยนะคุณ คุณต้องระวังนะคะ เออ ถ้าเขามาล่อลวงคุณออกไปให้ไปอาเซเดเฮครั้งหน้าเนี่ยเนาะ คุณต้องระวังนิดนึงนะ อย่าไปเผลอไผลใจกับเขามากนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่งเนาะ เออ ใบที่เท่าไหร่ ห้า โอ้ย The High Priestess โอ้ย คุณเอ้ย อันนี้น่าจะคล้ายกับสถานะคนโสดเนาะ เออ เขามีเจ้าของแล้วนะคุณ คุณต้องระวังดีๆนะ คุณเล่นเป็นตัวหลักหรือว่าคุณเล่นเป็นตัวรองนะ เออ คุณไปอาเซเดเฮกับเขา ตัวจันยิ้มขออนุญาตเตือนนะ เออ อย่าคิดว่าเล่นเป็นตัวหลักแล้ว ความจริงถูกเปิดเผยอาจจะเป็นคนที่เล่นเป็นตัวรองนะ เออ เพราะว่าคุณเผลอไผลไปอาเซเดเฮกับเขานะคะ ใบสุดท้าย โอ้ เขาเรียกคุณว่าป้าข้างบ้าน เออ เนาะ ป้าข้างบ้านเลยนะคุณ เรียกว่าก็คือเหมือนเซมกับที่ว่าเขาเรียกว่าตัวเองโสดเนี่ยแหละ อืม เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้สถานะ แต่คนคนนี้ต้องระวังนะคุณกองเนี้ย เขาอาจจะไม่ได้อาเซเดเฮกับคุณคนเดียวนะ มันจะไม่เหมือน The Fool นะคะ The Fool คือจะเป็นลักษณะอาจจะอาเซเดเฮกับคุณคนเดียว แต่ว่าไม่พร้อมที่จะผูกมัดเนาะ แต่คนคนนี้ก็ยิ้มยิ้มย่องเนาะ เออ อาจจะมีแค่เรียกว่าเครื่องดื่มอะไรมึนเมาอะไรร่วมด้วยนะ สำหรับกองนี้ ใครเลือกกองนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ใครเลือกกองไหนพิมพ์เม้นลงมานะคะ เพื่อพูดคุยแล้วก็ทักทายสนุกๆกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวยังไงจะจัดทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ